ยังอยู่กันที่เรื่องของเงินหมื่นนะคะ ได้กันหรือยังคะ บางคนบอกว่าอุ้ยได้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ารอบแรกเนี่ยนะคะ คือบ้านหลังนี้ค่ะมีปัญหา คือบ้านหลังนี้มีคุณพ่อคุณพ่อป่วยติดเตียงใช่ไหมคะ
ครับ
และทีนี้ก็เลยอ่าเดี๋ยวลูกสาวจะไปกดตังค์ให้กับคุณพ่อ แล้วยังไงก็ไม่รู้กดตังค์ไม่ได้ก็ไปติดต่อที่แบงค์ที่ธนาคาร ธนาคารบอกว่าอุ้ยอย่างเงี้ยไม่ได้นะ ต้องมีการเซ็นเอกสงเอกสารอะไรเพื่อจะได้ไม่ผิดกฎหมายอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วเขาก็เลยอ่ะยังไงดีไปปรึกษาที่ศาลแล้วมีการแต่งตั้งทนาย แต่แต่งตั้งทนายไม่ใช่ทนายฟรีไงต้องเสียค่าทนาย แปดพัน บาท
ฮะ
ลูกงงเลย ลูกบอกนี่จะเบิกเงิน หนึ่งหมื่น บาท
ฮะ จ่ายค่าทนายไปแล้วแปดพัน
เงินหมื่นบาท ถูก
โอ้
เนี่ยเรื่องนี้มันก็เลยแดงขึ้นมา แล้วนี่พาไปดูที่บ้านกันเลยนะคะ คุณพ่อป่วยติดเตียงจริงๆ พ่อเนี่ยแหละที่ได้เงินหมื่น
ครับ
ไอ้ล็อตแรกเลยค่ะ ที่รัฐบาลก็ให้เนี่ยแหละเนี่ยพ่อยังนอนอยู่แบบนี้เลยนะคะ คุณพ่ออายุ เจ็ดสิบห้า ปีแล้วป่วยติดเตียงค่ะและนี่เป็นลูกสาวนะคะ เสื้อขาวเนี่ยคุณพรชนกพรหมโคกกลาง เธอก็ดูแลพ่ออยู่ เธอบอกอย่างนี้นะคะ พ่อได้เงินหมื่นมาเนี่ยแต่มันกดตังค์ไม่ได้
อืม
เพราะบัตร เอ ที เอ็ม ของพ่อเนี่ยหมดอายุ ก็เลยไปติดต่อที่ธนาคาร แต่ธนาคารบอกว่าไม่สามารถจะทำบัตร เอ ที เอ็ม ให้ใหม่ได้ เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยก็คือเป็นเจ้าของบัญชีต้องมาเซ็นเอกสารด้วยตัวเอง เธอก็เลยบอกพ่อหนูไม่สบายป่วยติดเตียงอย่างเงี้ยค่ะ ธนาคารก็เลยแนะนำอาจไปยื่นเรื่องต่อศาลเพื่อให้ศาลมีคำสั่งออกมาถึงดำเนินการได้ เธอก็เลยไปไปเหมือนกันนะ ก็ไปสอบถามเจ้าหน้าที่ศาลแต่ไม่สามารถที่จะยื่นเรื่องขอคำสั่งศาลด้วยตัวเองได้ ต้องให้ทนายความเป็นคนยื่นเรื่องและดำเนินการ รวมถึงต้องเอาทายาทลูกพ่อแต่ละคนมาลงชื่อมาเซ็นด้วย
อื้อฮือ
เธอก็บอกว่าอาเธอก็ไปบอกพี่น้องอีกสองคนค่ะ ในจำนวนนี้หนึ่งคนนี่ทำงานอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์นะ แล้วทำยังไงล่ะ บ้านที่อยู่ที่เนี่ยร้อยเอ็ดก็ต้องลางานซื้อรถตั๋ว ตีรถกลับมาที่ร้อยเอ็ด
อ้อ
ใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมงนะ
โอ้โฮ
เนี่ยค่ะ เนี่ยพอไปสอบถามทนายความ กลับมีค่าใช้จ่ายถึง แปดพัน บาท
ครับ
คุณคิดดูดิ เสียเวลางานไป เพราะต้อง ซื้อตั๋วรถอ่ะ เพื่อจะกลับมามาทำธุระป่าปังเรื่องคุณพ่ออ่ะ เธอบอกเลยนะตอนแรกเนี่ยเกือบจ้างทนายแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยก็คือเปลี่ยนใจ ท้ายที่สุดก็เลยมีคนแนะนำบอกอะลองไปขอความช่วยเหลือจากศูนย์ประสานงานคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน
นี่ ครับ
ของคณะกรรมการอัยการภาคประชาชนจังหวัดร้อยเอ็ดไหม
ครับ
แล้วก็ประสานต่อไปที่อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมาย ก็คือพันตำรวจโทบุญถิ่นวันภักดี แล้วก็ติดต่อไปดูซิให้เกี่ยวกับเรื่องของเจ้าหน้าที่ว่ามีใครอ่ะที่จะมาช่วยเหลือได้บ้างอ่ะเพื่อจะได้แจ้งไปที่ธนาคารต่อไป
อา
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ธนาคารเขาลงพื้นที่ไปกับคณะอัยการคุ้มครองสิทธิ์ก็อามาที่บ้านเนาะ
อา
มาเจอพ่ออ่ะพ่อป่วยจริงๆเนาะแขนขาพ่อขยับก็ลำบากขยับไม่ได้เลยแหละแล้วลูกก็ต้องคอยป้อนข้าวป้อนน้ำให้เจ้าหน้าที่พิจารณาดูละ คนจากธนาคารนะนะเขามาเขาบอกอ่าผู้ป่วยอ่ะไม่สามารถจะเขียนลายมือชื่อได้เพราะฉะนั้นก็ต้องพิมพ์ลายนิ้วมือ
ครับ เออ นี่ไงทำได้ใช่ไหม
ใช่
ครั้งก่อนมันมีเคสที่ไม่รู้ทำไมเจ้าที่ธนาคารไม่ยอมเนาะ
เอ อ ก็นั่นนะสิเห็นไหมก็ต้องลงพื้นที่มาแล้วก็มาเห็นด้วยตาตัวเองแบบนี้นะคะสุดท้ายก็เลยอนุมัติโอนเงินเข้าบัญชีของคนที่ดูแลต่อไปก็คือลูกพ่อนะคะคือทีนี้มันก็เลยคลายความอึดอัดใจ
เออ ครับ เออ
ที่ทั้งลูกแล้วคุณพ่อโอ้โหมันยังไงล่ะเนี่ยเงินหมื่นถ้าจะไปแต่งตั้งทนายอีก แปดพัน เหลือ สองพัน จะไปเหลืออะไร
เอาอะไรมาคุ้มก่อน
ถูกต้องค่ะก็ยกมือขอบคุณกันใหญ่เลยผู้จัดการธนาคารออมสินก็มานะเนี่ยโอ้อัยการคุ้มครองสิทธิ์และคณะก็มาค่ะ
ครับ ครับ
สุดท้ายเรื่องนี้จบลงด้วยดีแต่ว่าวันนี้มาเป็นข่าวขึ้นมาเราไม่รู้ว่าจะมีอีกหลายบ้านที่เจอปัญหาแบบนี้หรือเปล่า
เออนี่แหละจะได้ทราบโดยทั่วกันว่ามันทำได้
อืม
คืออย่างเคสที่แล้วที่มีปัญหาคือเซ็นได้นะครับ
ค่ะ
แต่เซ็นไม่เหมือนกัน เพราะว่านี่แหละป่วยติดเตียง แต่อย่างเคสเนี้ยเซ็นไม่ได้เลยก็พิมพ์ลายนิ้วมือได้
อืม
ซึ่งมันน่าจะทำแบบนั้นได้อะ
ถูก
เออไม่อย่างนั้นโอ้โหให้ชาวบ้านต้องไปปรึกษาทนายไปขึ้นลงขึ้นศาล มันยากไปไหมอะ
เออคือบางบ้านถ้าเกิดว่าเจอว่าเคสแบบนี้แล้วเรามีผู้ป่วยติดเตียงคุณยังไม่ต้องแบบเอาผู้ป่วยติดเตียงไปที่โรงพยาบาลนะ
เออ ครับ
เออไปที่ธนาคารนะเพราะมีหลายเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้เออไปเคลื่อนย้ายเขาอ่ะ
ไปที่ธนาคาร อา ใช่ๆ ลองปรึกษา เออ
เขาจะเจ็บ
ใช่ ๆ ๆ